วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเรื่องสารสีกันนะคะ เชิญรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ คลอโรฟิลล์เป็นสารสีเขียวที่พบในพืช คือ คลอโรฟิลล์ A และคลอโรฟิลล์ B ค่ะ เป็นวงที่มี Mg2+ อยู่ตรงกลาง ลักษณะส่วนสายของไฮโดรคาร์บอนที่ช่วยยึดโมเลกุลไว้ ในบริเวณที่ไม่มีขั้วของไทลาคอยด์ได้ แคโรทีนอยด์เป็นสารสีเหลืองส้มจนถึงแดง แบ่งได้สองชนิดคือ แคโรทีนและแซนโทฟิลล์ โครงสร้างของแคโรทีนอยด์มีลักษณะยาวเป็นสายไฮโดรคาร์บอนเชื่อมอยู่ระหว่างคาร์บอน ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ